สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องหลงทั่วไทยนะครับผมจากที่ผมเคยรีวิว พระ นะครับผมพระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนไปนะครับผมวันนี้เรามาเปลี่ยนสายนะครับผมเปลี่ยนสายกันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมวัดตะโกนะครับผมหลวงพ่อรวยวัดตะโก อันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นที่เพิ่งออกมาแล้วก็เป็นกระแสณตอนนี้เลยนะครับผมเป็น รุ่นรวย 99 นะครับผมรวย 99 นั่นเองนะครับผมรวย 99 ก็ เหรียญนี้จะสร้าง วัตถุประสงค์ก็จะเป็นการสร้างเพื่อบูรณะ ปฏิสังขรณ์นะครับผมวัดตะโกนะครับผมแล้วก็เพื่อรวบรวม สมทบทุนสร้างอนุสรณ์ อุทยานอนุสรณ์นะครับผม100 ปีหลวงพ่อรวยนะครับผม แล้วก็ เหรียญรุ่นนี้นะครับผม ก็เป็นเหรียญที่สร้างในวาระครบอายุครบ 99 ปีของหลวงพ่อรวยด้วยถ้าหลวงพ่อรวยยังอยู่นะครับผมแต่ตอนนี้ หลวงพ่อรวยได้มรณภาพไปแล้วนะครับผมก็เหรียญนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมานะครับเหรียญรุ่นนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมานะผมก็ เพิ่งเปิดให้บูชาเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2564 นี่เองนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็น เหรียญที่ผมได้มามีเหรียญหนึ่งที่ได้ เช่าบูชามานะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวจะมา รีวิวให้ดูนะครับผมว่าเป็นเหรียญเนื้ออะไรนะครับผมสวยขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ทำไมถึงเป็นที่นิยมนะครับว่าความสวยขนาดไหนถึงเป็นที่นิยมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็ ตัวเลขที่เช่าบูชามาก็ หลักพันนะผมหลักพัน นะผมจากเหรียญที่เปิดให้จองหรือเช่าบูชาจองนะครับเหรียญตัว อยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะครับผมหลักร้อย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญเนื้ออะไรนะครับผมแต่ หมายเลขโค้ดอะไรแล้วก็จะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวดูกันเลยนะครับผมโอเค จะเปิดนะครับผมก็เดี๋ยวดูกล่องก่อนอันนี้กล่องเขาลอกซีลมาหมดแล้วนะครับผมรู้แล้วว่ามันเนื้ออะไรแต่เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนลุ้นไปด้วยกันนะครับก็อย่างที่เห็นครับเลขหน้ากล่องคือเลขโค้ดของเหรียญนี้แหละครับ2455นะครับเลขโค้ดแล้วก็ลักษณะของกล่องนะครับหน้ากล่องก็จะมีลายอย่างนี้ลายกระหนกทั้ง4มุมเลยแล้วก็ ทั้งบนเนี่ยจะเป็นเขียนยันนะครับผมคล้ายๆยันแล้วก็รวยนะครับผมแล้วก็ทั้งบนเป็น99ไทยนะครับผมเลข9ไทย2ตัวนะครับผมด้านล่างก็จะเขียนว่าหลวงพ่อรวยนะครับผมวัดตะโกนะครับอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับเหรียญรุ่นนี้จะ หน้ากล่องจะเขียนเป็น2563นะครับผมเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้จริงๆแล้วต้องออกตั้งแต่เดือนธันวา2563แล้วแต่ติดสถานการณ์โควิดนะครับผมก็เลยมาเปิดให้บูชาในปี 2564 นะครับผมก็ หน้ากล่องจะมีลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่ฮะหลังกล่องก็จะเป็นกล่องแบบนี้ครับไม่มีอะไรเขียนนะครับไม่มีนะครับผม โอเคเดี๋ยวเปิดด้านในนะครับ นี่ปึ๊บเปิดด้านในมาก็จะมีเนี่ยครับ กำมะหยี่นะแผ่นกำมะหยี่อันนี้จะเป็นสีฟ้านะผม แล้วก็จะเจอเหรียญนะครับผม ก็ด้านล่างเหรียญก็จะมีแผ่นโฟมรองอีกทีนะผมอันนี้จะเป็นบับเบิ้ล โฟมรองอีกทีอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังเหรียญนะครับผมเหรียญนี้ก็เห็นแล้วฮะ จะเป็นเหรียญเหลืองๆเลย สีทองเลยนะผมด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ความสวยของด้านหลังนะครับผม เห็นไหมโอเคนะครับนี่ด้านหลังครับอย่าไปดู detail อย่ามาว่ากันทีหลังนะครับผมอย่าไปดูด้านหน้าก่อนฟึบนี่ด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญ เป็นแบบนี้นะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเนื้อ 3K นะครับผม 3K หรือเนื้อ3กษัตริย์นะครับผม หรือเนื้อ3กษัตริย์ก็ เนื้อ3กษัตริย์นะครับผมที่ผมเช่าบูชามาก็จะมี การจัดสร้างจำนวนจัดสร้างอยู่ที่ 5,999 เหรียญนะครับอันนี้จะเป็นหนึ่งใน 5,999 เหรียญ ซึ่งราคาที่เปิดให้บูชานะครับผมที่ให้เช่าบูชาตอนจองนะครับผมอยู่ที่500 บาทแต่ตอนนี้ที่เขาเล่นกัน ในเฟซหรือในที่ต่างๆนะครับผมในเซียนพระต่างๆนะครับเหรียญนี้อยู่ในราคาหลักพัน 2,000 อัพนะครับผม 2,000 อัพนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็น detail ของด้านหน้าเหรียญนะครับผมก็เนี่ยฮะ detail องค์พระนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าผมส่องให้ดูแล้วจะเห็น detail ไหมนะผม น่าจะไม่เห็น ประมาณนี้แล้วกันครับ นี่ฮะจะเห็นเป็นเม็ดทรายเห็นไหมครับผิว ของหน้าพระเนื้อพระจะเป็นเม็ดทรายนะครับไม่เรียบตึงนะไม่ได้เรียบตึงแบบเนียนเหมือนเหรียญทั่วไปนะครับผมก็จะเป็นยิงทรายเม็ดทรายตลอดเลยนะครับทั้งองค์พระด้วยนะครับความคมขององค์พระนะครับ ไม่ทราบว่าไม่แน่ใจว่าเห็น กันหรือเปล่านะครับ ต้องขออภัยนะครับถ้าไม่เห็นเพราะว่าไฟมันไม่สว่างนะครับผมแล้วก็ใช้กล้อง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับผมก็ detail จะชัดนะครับผมเส้น นะฮะจะชัดมาก นะครับผม เดี๋ยวดูอย่างนี้ดีกว่า โอเคนี่ครับ detail หน้าเหรียญนะครับผมเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับผม ก็ด้านล่าง หน้าเหรียญก็จะเป็นนี่ครับมีซุ้มด้านบนนะผมมีกระหนกด้านข้างนะครับ แล้วก็องค์หลวงพ่อเต็มองค์นะผม ลงยาจีวรนะครับผมจีวรก็จะเป็นสีจีวรนะครับผมแล้วด้านล่างก็จะมีตัวหนังสือรวยนะครับผมแล้วก็มีเลข9ไทยอยู่ด้านในนะครับผมลงยานะครับรอเรือเป็นสีแดงนะครับผม วอแหวนเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ยอยักษ์เป็นสีเขียวนะครับผมแล้วก็ ยันด้านบนนะครับผม ยันด้านบนจะเป็น สีออกส้มๆครีมๆหน่อยนะครับผมส้มๆครีมหน่อยด้านในจะเป็นเลข99เนี่ยอันนี้ไม่ได้ลงยาอะไรนะครับผมเป็นสีปกติไปเลย นี่ครับ สวยนะครับเหรียญนี้สวยมากๆเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับผมเดี๋ยวผมก็กะว่าจะไปเลี่ยมนะครับผม แต่รองบก่อนนะครับส่วนด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับผมยัน แล้วก็มีเนี่ยครับตัวหนังสือรวย 99 แล้วก็ตามด้วยยันเหมือนกันนะครับแล้วก็มีไก่2ตัวอยู่ด้านข้างนะครับหันหน้าออกนะครับผม ลักษณะของไก่เนี่ย เหรียญที่ผมได้มาเนี่ยจะมีรอยตะไบนิดนึงไม่รู้ว่าเกิดจากการที่แบบตอนทำเหรียญแล้วเหรียญแบบ ใส่กล่องเดียวกันแล้วมันทับกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม เนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนตัวหนังสือโดนทับโดนตะไบนิดนึงนะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับผมก็จะเขียนเป็นวัดตะโกนะครับอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับ2563นะครับผม รุ่นรวย 99 นะครับผม ด้านในผมมองไม่ค่อยชัด แถวที่2ไม่รู้นะครับแต่แถวที่3เป็นหลวงพ่อรวยนะครับผม ปาสาทิโกนะครับผม แล้วก็เลขโค้ดนะครับผมเลขโค้ดของเหรียญรุ่นนี้เนื้อนี้นะครับ การตอกโค้ดจะอยู่ตรง เหนือของคำว่าอำเภอภาชีเท่านั้นนะครับผมอำเภอภาชีเท่านั้นนะครับ นี่ฮะสังเกตนะครับ การตอกโค้ดจะอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญเนื้อนี้ซึ่ง ผมก็ไม่ confirm อีกทีนะครับผมฟังมาอีกทีนึงนะครับว่าการตอกโค้ดของแต่ละเนื้อจะมีจุดของการตอกโค้ดไว้นะครับผมส่วน เนื้อเนี้ยรุ่นเนื้อนี้รายการนี้นะครับผมก็จะอยู่นะครับด้านบนของคำว่าอำเภอภาชีเท่านั้นนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเท่าไหร่นะครับผู้รู้ถ้าท่านใดเป็นผู้รู้นะครับสามารถบอกได้คอมเมนต์บอกได้นะครับ หากผมเข้าใจอะไรผิดๆไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับส่วนด้านบนห่วงนะครับผมก็จะเป็น นี่ มองเห็นไหม ไม่เห็น จะเป็นโค้ดต่อโค้ดวัดนะครับผม เนี่ยต่อโค้ด รูปวัดรูปเจดีย์ นี่ครับก็ลักษณะของเหรียญนะครับด้านข้างนะครับ อันนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับเหรียญนี้ อย่างที่บอกครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อสามกษัตริย์นะครับผมเนื้อสามกษัตริย์สร้าง 5,999 เหรียญอันนี้จะเป็น1ใน 5,999 เหรียญนะครับ ก็ รายการของเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะมีหลายรายการนะครับผมซึ่งแต่ละรายการนี้ก็สร้างในจำนวนที่จำกัดนะครับผมไม่มากนะครับผม ก็ เป็นรุ่นที่ กำลัง เป็นที่โด่งดังนะตอนนี้นะผม เป็นที่โด่งดังแล้วตอนนี้ นี่ครับ ก็ ฝากสำหรับใครที่สนใจนะผม จะ หาเช่าบูชานะครับผมก็ ฝาก เตือนกันนะครับผมเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ก็คิดว่าน่าจะมีเกออกมาแล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่จะเช่าบูชาก็ศึกษาดีๆนะครับผมหรือหาเจ้าหรือหาคน ที่จะเช่าบูชาเป็นที่คนที่รู้จักหรือคนที่ไว้ใจได้นะครับผมเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ก็เป็น เหรียญที่นิยมแล้วก็ ถ้าเป็นที่นิยมแล้วสวยเนี่ย คนก็จะพยายามเก๊ให้เหมือนที่สุดนะผมแล้วก็จะปล่อยออกมาในราคาที่ อาจจะไม่ได้ต่ำนะครับผมอาจจะสูงด้วยนะครับผมแต่ ก็ ถ้าเราได้เหรียญเก๊มามันก็เสียเงินไปฟรีนะผมก็ควรศึกษาให้ดีๆนะครับผมแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากไปด้วยนะครับสำหรับช่องหลงทั่วไทยนะครับผม ใครชอบ การทำคลิปแบบนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจเพื่อให้ได้ทำคลิปต่อไปหรือคอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์ บอกได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ อย่างที่บอกครับคลิปของผมได้ทำไปแล้วคลิป การเช็คราคา เหรียญ ของหลวงพ่อพัฒน์หน้าวัดนะผมหรือแม้แต่การทำเหรียญ รีวิวเหรียญเสมา8รอบของหลวงพ่อพัฒน์ เหรียญอายุยืนนะผมเหรียญ เจริญพรบนนะผม เจริญพรล่างนะผมก็มีอยู่นะครับใครที่สนใจก็เข้าไปกดดูในช่องได้ครับหลงทั่วไทยนะครับฝากไปด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย